สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะคะที่มารับชมช่องกดชาพีวันนี้นะคะวันนี้นะคะเปิดไพ่ดูดวงกับกดชานะคะในพลังงานแรนดอมนะคะวันนี้นะคะไพ่อยากเล่าเรื่องหรือว่าไพ่อยากบอกอะไรนะคะวันนี้เป็นพลังงานของคนที่มีแฟนแล้วนะคะกดชาก็อยากจะนำคลิปนี้มาทำหรือว่าคนที่ กำลังดูใจกันอยู่เป็นคู่กันเนี่ยนะคะก็สามารถดูได้เช่นกันนะคะวันนี้นะคะไพ่ใบแรกของกชานะคะจับได้นะคะนี่กชาสับไพ่เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็เปิดมาเพื่อจะไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเป็นไพ่ The Hangman นะคะไพ่ใบต่อมานะคะก็เป็น Temperance นะคะใบต่อมานะคะเป็น Ace of Wands นะคะ ค่ะวันนี้เรามาดูพลังงานกันนะคะ The Hangman นี้นะคะบ่งบอกว่า คุณและ คู่ของคุณคนนี้นะคะ ได้อาจจะเป็นคนที่ต่างถิ่นต่างแดนต่างวัฒนธรรมกันได้นะคะหรือบางท่านอาจจะต่างภาษากันนะคะก็มีการมารวมตัวกันนะคะ ตรงนี้นะคะมันเป็นไพ่กลับหัวนะคะ บางเคสบางท่านนะคะกชาก็ดูจากพลังงานไพ่แล้วนะคะก็คุณเนี่ยนะคะ ได้ตระหนักรู้นะคะในส่วนของเขาเรียกว่าการเป็นแฟนกันนะคะการเป็นแฟนกันนะคะมันไม่ได้เป็นแบบเขาเรียกว่าโดยง่ายนะคะคุณต้องมานั่งเรียนรู้จิตเรียนรู้ใจและยิ่งต่างวัฒนธรรมต่างที่กันนะคะ ที่เขาภาษาเราบ้านเราก็เรียกว่าต่างครอบครัวนะคะแล้วก็ มาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันเนี่ยนะคะบางเคสบางท่านนะคะคุณก็ต้องใช้ความอดทนนะคะบางทีนะคะแฟนของคุณเนี่ยอาจจะเป็นคนที่นิสัยไม่ค่อยดีนะคะในหลายเรื่องหลายราวนะคะแล้วคุณก็เหมือนกับว่าเป็นผู้เสียสละนะคะก็เป็นผู้อดทนนะคะไพ่ใบนี้นะคะบ่งบอกว่าให้คุณลองใช้ความอดทนดูนะคะแล้วก็ ความอดทนของคุณเนี่ยนะคะก็ มันจะ balance นะคะในการเขาเรียกว่าปรับตัวให้สมดุลนะคะแต่ตอนนี้นะคะกดชาก็เชื่อว่าจากพลังงานไพ่นะคะคุณก็เขาเรียกว่าได้ตระหนักรู้นะคะว่า นิสัยตอนนี้ของแฟนคุณเนี่ยเป็นเช่นไรนะคะแล้ว ไพ่ใบนี้บอกว่าให้มองด้านบวกนะคะแล้วก็อย่าไปมองด้านลบมากจนเกินไปนะคะ แล้วก็ เพราะว่ากชาเชื่อว่าถ้าต่างวัฒนธรรมนะคะ ต่างถิ่นนะคะต่างครอบครัวเนี่ยมาเขาเรียกว่าต้องมาใช้ชีวิตรวมกันใช่ไหมคะมันก็จะมีอะไรที่แตกต่างกันนะคะบางเคสบางท่านเนี่ยอาจจะ เขาเรียกว่ามันอาจไม่ได้ดั่งใจเราอะนะคะบางทีเนี่ย เราก็ต้องปรับใช่ไหมคะปรับสมดุลให้แบบว่าเข้าใจเขามากยิ่งขึ้นนะคะแต่กฎชาติเชื่อว่านะคะ คุณผู้หญิงนะคะ สามารถสลับพลังงานกันได้นะคะถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคะที่เข้ามาดูคลิปกฎชาติเนี่ย คุณก็มีถือว่าคุณก็ มีความเขาเรียกว่าเรียนรู้นะคะด้วยกันอยู่นะคะแล้วก็มีความ มันจะมีคนใดคนหนึ่งนะคะเป็นผู้เสียสละนะคะคุณอาจจะเป็นผู้เสียสละก็ได้นะคะเพราะว่าตามหน้าไพ่เนี่ยเพราะว่าเป็นไพ่ตระหนักรู้แล้วนะคะคุณอาจจะเป็นผู้เสียสละให้กับแฟนของคุณคนนี้นะคะมากกว่านะคะ แล้วก็มันเหมือนกับว่าไพ่เนี่ยบ่งบอกว่าให้คุณนะคะมองในเรื่องของพลังงานบวกมากกว่าพลังงานลบนะคะ ตระหนักเมื่อคุณตระหนักรู้แล้วคุณก็เขาเรียกว่าใช้การ อดทนนะคะปรับสมดุลนะคะเข้าด้วยกันนะคะกับไพ่ใบนี้เนาะแล้วก็ไพ่ใบที่2เห็นไหมคะ Temperance เนี่ยนะคะมันเป็นความเขาเรียกว่าผสมผสานกันนะคะ ให้สมดุลนะคะเหมือนกับไพ่ใบแรกเนี่ยค่ะที่มันสอดคล้องกันนะคะกับไพ่ Hangman เนี่ยนะคะ Temperance นี่ก็คือ การปรับตัวเข้าหากันนะคะใช่ค่ะก็อย่างที่ไพ่ใบแรกบอกนะคะ คุณและ คู่ของคุณนะคะอาจจะวัฒนธรรมที่แตกต่างกันนะคะเราต้องมาเรียนรู้กันจากครอบครัวที่แตกต่างนะคะเขาบางครั้งนะคะ คู่ของคุณเนี่ยอาจจะทำนิสัยไม่ดีนะคะนู่นนี่นั่นนะคะจิปาถะนะคะก็ให้คุณ นะคะ มองในเรื่องของด้านบวกนะคะแต่ถ้าหากว่า ยังไงกันนะคะ กฎชาเชื่อว่าพลังงานของคุณน่ะต้องดีมากกว่าพลังงานของแฟนคุณแน่นอนหมายถึงว่าความที่ เป็นความคิดที่เขาเรียกว่า ความคิดที่สูงกว่าความคิดที่ เพราะว่าไพ่ The Hangman เนี่ยมันเป็นไพ่เขาเรียกว่าการตระหนักรู้นะคะเพราะฉะนั้นนะคะคุณได้ตระหนักรู้แล้วนะคะคุณก็ เขาเรียกว่าเป็นผู้เสียสละอยู่แล้วใช่ไหมคะการปรับสมดุลของคุณกับคู่ของคุณคนนี้นะคะ ก็ให้ต้องใช้ในความที่ให้ balance ซึ่งกันและกันนะคะ balance ในที่นี้ก็คือว่า มันจะต้องผสมผสานนะคะในเรื่องของการเสียสละความอดทนนะคะลองให้คุณนะคะปรับสมดุลนะคะ ถ้าหากว่ามีเรื่องนะคะในการเขาเรียกว่าแฟนของคุณอาจจะเป็นเรื่องเล็กเรื่องน้อยนะคะมันไม่ได้เรื่องใหญ่โตนะคะแฟนของคุณอาจจะทำนิสัยไม่ดีนะคะ ก็ ให้คุณนะคะหันหน้าพูดคุยกันก่อนนะคะว่า ตรงนี้นะมันไม่ดีอย่างงู้นอย่างนี้นะอะไรเงี้ยค่ะพูดคุยกันนะคะแล้วก็มันเป็นให้ความคิดอะมันจูนกันนะคะ ให้มันสมดุลกันนะคะแล้วก็ เพื่อความรักเนี้ยค่ะมันจะได้มั่นคงนะคะแล้วไพ่ใบต่อมานะคะก็เป็นไพ่ Ace of Wands นะคะ8ไม้เท้านี้นะคะก็หมายความว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงกระทันหันนะคะ อาจจะเป็นเรื่องอันนี้ไพ่กำลังสื่อนะคะเรื่องงานนะคะเรื่องงานนี้นะคะ8ไม้เท้านี้หมายความว่าเป็นไพ่ที่เปลี่ยนแปลงกระทันหันโดยฉับพลันนะคะอาจจะเป็นเรื่องงานถ้าเป็นเรื่องงานนะคะคุณก็จะต้องเรื่องงานเนี่ยคุณจะต้องเปลี่ยนแปลงนะคะใน เขาเรียกว่าการพัฒนาตัวเองให้ สมดุลมากยิ่งขึ้น นะคะหรือคุณอาจจะ ความคิดไอเดียต่างๆเนี่ยนะคะคุณต้องมีการวางแผนในการทำงานนะคะส่วนถ้าตีในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวเรื่องงานอีกอย่างนึงนะคะให้คุณแบบว่าเขาเรียกว่ากระฉับกระเฉงมากกว่านี้แล้วก็ให้เร็วพุ่งทะยานมากกว่านี้นะคะเหมือน8ไม้เท้าอันนี้นะคะและเรื่องความรักความสัมพันธ์อันนี้นะคะก็ มันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงกระทันหันนะคะไพ่ใบนี้ก็บอกนะคะตอนนี้นะคะคุณกับแฟนของคุณนะคะอาจจะ เขาเรียกว่ามันอาจจะมีเรื่องงานมาเกี่ยวข้องนะคะแล้วก็อาจจะ มันมีการเปลี่ยนแปลงกระทันหันคือมีเรื่องงานมาเกี่ยวข้อง คุณและเขาอาจจะเขาเรียกว่าทำงานนะคะที่หนักขึ้นนะคะแล้วก็อาจจะมีการห่างๆกันนะคะ ก็ขอให้คุณนะคะ เขาเรียกว่ามีความอดทนนะคะห่างกันแต่ว่าให้มันเขาเรียกให้มันมีความ balance สมดุลกันนะคะ ค่ะก็ไพ่ก็มาบอกว่าถ้าอะไรมัน มากไปนะคะก็ให้คุณน่ะลดถอยลงมานะคะแต่ถ้าอะไรที่มันน้อยไปก็ให้คุณน่ะเติมเต็มมากกว่านี้นะคะและเดี๋ยวเรามาดูไพ่ใบอื่นประกอบนะคะจากไพ่ Ace of Wands นี้นะคะ และเรามาดูพลังงานนะคะใบต่อมานะคะกดชาเปิดไพ่ได้ King of Pentacles นะคะ ราชาถือเหรียญคนนี้นะคะบ่งบอกถึงตัวคุณนะคะที่มีความ คิด ก่อนนะคะมีความคิดที่ดูเป็นผู้ใหญ่นะคะมีความคิดที่มั่นคงนะคะแล้วก็ มีความมั่นคงในชีวิตอยู่แล้วนะคะทางด้านของวัตถุนะคะคุณอาจจะเป็นคนที่ดู ทางด้านวัตถุนี่หมายถึงคุณมีพร้อมมานะคะในชีวิตปัจจุบันนี้นะคะ วัตถุก็อย่างเช่นกดชายกตัวอย่างนะคะอาจจะมีทั้งรถบ้านนะคะแล้วก็เงินทองนะคะ คุณอาจจะ บางท่านนะคะบางเคสบางท่านคุณอาจจะเป็นมาจากฐานะของคุณเองแต่บางเคสบางท่านนะคะคุณก็อาจจะได้มาโดยที่คุณสร้างเนื้อสร้างตัวของคุณเองนะคะโดยที่การที่เป็นคิงนี้นะคะก็บ่งบอกว่าคุณเป็นคนที่ ค่อนข้างมีฐานะมั่นคงอยู่แล้วนะคะแล้วก็ คุณนะคะ เป็นคนที่ เขาเรียกว่า ไม่ได้เป็นคนที่หวือหวาอะไรนะคะในเรื่องของความรักนะคะคุณอาจจะเป็นคนนิ่งนะคะแล้วก็เขาเรียกมีงานคุณก็ทำไม่มีงานคุณก็พักอะไรเงี้ยนะคะคุณคือชีวิตความรักของคุณอ่ะอาจจะไม่ได้โดดเด่นหรือว่าหวือหวาหรือว่าคุณอาจจะเป็นคนนิ่งๆคือคุณไม่ได้แบบว่าเป็นคนที่เขาเรียกว่า แต่ไม่ใช่ว่าไม่ได้ใส่ใจ แฟนของคุณนะคะ คือคุณอาจจะเป็นคนที่นิสัยดูนิ่งดูไม่หวือหวานะคะคู่ของคุณหรือว่าแฟนของคุณน่ะอาจจะดูว่าคุณน่ะเป็นคนน่าเบื่อแต่ด้วยความมั่นคงแล้วก็เป็นคนที่ใส่ใจคู่ของคุณนะคะหรือแฟนของคุณเนี่ยมันก็อาจจะดูน่าเบื่อในสายตาเขานะคะแต่ความจริงแล้วอ่ะคุณเป็นผู้เสียสละคุณเป็น คนที่ จากตามหน้าไพ่นะคะคุณเป็นคนที่มีความเขาเรียกว่ามีความรักที่มั่นคงด้วยนะคะไม่ใช่ว่ามั่นคงแต่วัตถุนะคะคุณ เข้าใจว่าคู่ของคุณเนี่ย ต้องการอะไรนะคะแล้วคุณก็เป็นคนที่สามารถจัดสรรนะคะเป็นคนที่เสียสละเป็นคนที่เขาเรียกว่า ดูแลเอาใจใส่คู่ของคุณได้ดีนะคะ จนแต่ว่าข้อเสียนะคะตามหน้าไพ่เนี่ยคุณอาจจะดูไม่โดดเด่นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์คือดูไม่หวือหวานะคะคืออาจจะดูแบบว่าไม่ได้จี๊ดจ๊าดนะคะทางด้านของความรักความสัมพันธ์นะคะเพราะว่าไพ่ก็บ่งบอกมานะคะ ความสัมพันธ์นะคะ คู่ของคุณก็อาจจะมองดูว่ามันดูน่าเบื่อ เพราะว่าคุณเป็นคนที่ เขาเรียกว่ารักใครอะรักจริงนะคะ แล้วก็มีความมั่นคงให้กับคู่ของคุณนะคะ แต่ว่ามันแค่ดูไม่ได้ว่าจี๊ดจ๊าด ไม่ได้ดูหวือหวาอะไร เพราะว่าคุณเป็นคนที่มีวุฒิภาวะนะคะ มีความคิดที่มั่นคงนะคะ แล้วก็เรามาดูไพ่ใบอื่นนะคะว่า ไพ่บทสรุปกันดีกว่านะคะ ว่าไพ่เนี่ยค่ะ สรุปว่ายังไงนะคะ ในความสัมพันธ์ความรักของคุณในครั้งนี้นะคะสำหรับคนมีคู่นะคะ ไพ่อยากจะสรุปว่าอย่างไรนะคะ โอเค กดช้าเปิดได้มานะคะ Nine of Pentacles นะคะ ค่ะ แล้วก็ไพ่บทสรุปนะคะ เป็นอัศวินถือเหรียญนี้นะคะ ไพ่บอกว่า คุณเนี่ยนะคะ มีความมั่นคงนะคะในชีวิตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานนะคะ ที่สร้างความมั่นคงให้กับ ชีวิตของคุณได้นะคะ แล้วคุณยังมีวิสัยทัศน์นะคะ ที่มองการไกลในอนาคตด้วยนะคะ งานที่คุณทำอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานประจำหรือว่างานอิสระหรือว่าธุรกิจอะไรของคุณก็ตามนะคะ เป็นงานที่คุณน่ะ รู้อยู่กับใจรู้อยู่กับตัวนะคะ ว่าเป็นงานเนี้ยเป็นงานที่จับต้องได้นะคะ และไพ่ยังบอกว่าเป็นงานที่ให้ค่าตอบแทนได้ดีสำหรับตัวคุณอีกด้วยเช่นกันนะคะ แล้วคุณก็เป็นคนที่ มองอนาคตนะคะ มองการไกลที่ดี แต่คุณอาจจะเขาเรียกว่า ค่อนข้างที่ช้านะคะ หรือว่าทำงานซ้ำๆนะคะ แบบทำงานแบบว่า เขาเรียกว่า ตามสบายใจฉันนะคะ คือแบบว่าคาดเดาได้นะคะ ในส่วนของ คนที่อยู่รอบข้างคุณนะ เป็นคู่ของคุณนะคะ หรือว่าเป็นแฟนคุณเนี่ย เขาก็สามารถคาดเดาได้นะคะ แต่ว่าคุณช้านะคะ <coughs> คุณช้าแต่ว่าคุณน่ะวางแผนในอนาคตไว้นะคะ คือมีความมั่นคงนะคะ แล้วไพ่ใบนี้นะคะ ก็บอกว่าคุณเนี่ยเป็นคนขยันด้วยนะคะ ถึงคุณจะเป็นคนที่ ดู ช้าในเรื่องของการทำงานใช่ไหมคะ แบบว่าทำตามอารมณ์คุณนะคะ อันนี้เนาะไพ่บอกเนาะ แต่ว่าคุณก็ชัวร์นะคะ ช้าแต่ชัวร์ แล้วก็คุณก็เป็นคนขยันในการทำงานนะคะ ซึ่งมันเป็นงานของคุณเนี่ย งานที่คุณทำอยู่นะคะกดชาก็ไม่รู้ว่าคุณทำงานอะไรเนาะ แต่ว่าเป็นงานที่ดีอย่างหนึ่งเลยนะคะ ในชีวิตประจำวันของคุณนี้นะคะ แล้วก็ให้ค่าตอบแทนสูงนะคะ ค่ะไพ่ก็บทสรุปมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ อัศวินถือเหรียญนี้นะคะก็ ถือว่าดีนะคะเป็นไพ่ที่ดีนะคะค่ะวันนี้กชาก็ขอจบคลิปทำนายไพ่ยิปซีวันนี้นะคะหวังว่านะคะที่กชาทำนายวันนี้นะคะก็จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆพี่ๆสมาชิกนะคะหรือว่าเพื่อนๆพี่ๆที่มารับฟังช่องกชาพีวันนี้นะคะไม่มากก็น้อยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะวันนี้ต้องขอตัวก่อนค่ะขอบพระคุณมากค่ะที่รับฟังสวัสดีค่ะ